ก็ฝากด้วยนะคะเอ่อพรีเซนเตอร์ตัวใหม่ของเบลนะคะสำหรับ เพอร์พีช บุกไฟเบอร์เจลลี่ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองทานดูนะคะ ก็คืออร่อยแล้วก็ที่สำคัญก็คือเห็นผลแล้วก็ดีต่อตัวเราด้วยค่ะ ก็วันนี้มาเปิดตัวนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่นะคะ ของ เพอร์พีช บุกไฟเบอร์เจลลี่ค่ะ ก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ pananchita ค่ะ
อ่ามันดียังไงคะ
โอ้โหดีมาก ๆ เลยค่ะ ดีกับเอ่อทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาทั้งเรื่องของเอ่อระบบขับถ่ายนะคะ มันช่วยปรับสมดุลอะไรให้เราต่างๆและที่สำคัญคืออร่อยทานง่ายนะคะ วัตถุดิบก็คือพรีเมียมจากต่างประเทศด้วยอยากไงอยากให้ทุกคนลองดูนะคะสำหรับ เพอร์พีช บุกไฟเบอร์
กินแล้วเป็นยังไงคะกินแล้วสวยเหมือนเบลล่า
คือกินแล้วแบบเราจะรู้สึกมั่นใจ
อ่า
คือมันจะรู้ได้ด้วยตัวเองอะค่ะ คือแบบพอกินตอนกลางคืนก่อนนอนตื่นเช้ามาก็คือแบบรู้เรื่องเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เรียกว่าคนรักสุขภาพเนาะ
ใช่ค่ะ คือเราสามารถดูแลสุขภาพได้แบบง่ายๆ เพราะว่าคือเขาเป็นซองใช่ป่ะคะ ก็คือแค่ฉีกแล้วก็กินเคี้ยวเป็นเจลลี่แล้วคือมันทั้งหอมแล้วก็อร่อยทานง่ายด้วย แล้วก็ที่สำคัญก็คือเห็นผลค่ะ ก็ช่วยดูแลเรื่องรูปร่างของเราได้แบบดีเลยค่ะ ยังไงก็ฝากอุดหนุนเพอร์พีชบุกไฟเบอร์เยอะๆด้วยค่ะ